อ่าจังไดบาทนี่คือว่าพากันตื่นเต้นทะลุอึกทึกนึกน้องแท้
เจอแล้วว่าตาเจอแล้ว
เจอเลย
เจอแล้วว่า
เออ
เร็วไป
อ๋อโธ่
อ่า
โอ้ไฟสิเฮ็ดนี่พอแห้งได้นี่เนาะ
โอ้หลายมือเลย
กำลังเว้าพื้นกันอยู่เนาะเว้ยเจอแล้ว
จื้อใช่
ฮะ
จื้อใช่
โน่หนทางฮะ
จะได้
ทางขึ้นมานี่แล้ว อยากไปเอาอยู่บ่
ไป
เอาอันเอื้อยใบนะ
นางใบเฮาหนนา
เจออยู่ใช่
อยู่พลานนี่
เออ
พลาน
เออ
มื้ออื่นเขาจะลงไปเอา
เออ แต่ว่าถ้าว่าคือเราชิมานี่ไปเอาเนาะ
โน
เออเออเออ
เพราะว่าว่าบ้านแม่ค่อยอยู่ตรงวายมันใช่มึงนะวะ
อ่า เขาพอแพทย์ได้เจออะไรเพิ่นหากแล้วเอาลงหกเจ็ดนาทีนี่
มันคบกับลักลี่นะคบนะอันเราเข้าเขา
มื้ออื่นจะเอารถไฟลงไปเอา
ฮะฮะฮะอ่าอ่า
ให้ปัวมามาอยู่พี่
ให้ผัวมาอยู่พี่
เออ ให้มามาปัวน้ำเดียวนี่
เออ
พอมาให้ทิมเนี่ยเขารักษาเอง
อ่า เออเออ
อันนี้พัดชั่วมากละพัดทิมให้ไม่เท่ากับพระเท่าไม่เท่าวันพระเท่ารักษาบ่ได้ได้อผู้เดียว
อ่าจังไดบาทนี่คือว่าพากันตื่นเต้นทะลุอึกทึกนึกน้องแท้
เจอแล้วว่าตาเจอแล้ว
เจอเลย
เจอแล้วว่า
เออ
เร็วไป
อ๋อโธ่
อ่า
โอ้ไฟสิเฮ็ดนี่พอแห้งได้นี่เนาะ
โอ้หลายมือเลย
กำลังเว้าพื้นกันอยู่เนาะอืม
บ้านยังเกาะ
บ้านบ้านยังเราเอาสิ
เบิ่งอยู่ฮะเออ
ไปนำบ่เนาะเอาเมื่อนำบ่บัดนี้
เอาไปเลี้ยงบ่
ข่อยเห็นอยู่อันน่ะเบาเออพอเพจเอาลงให้ได้ห่างหกนาทีหนึง
โอ้แมน
เรานั่งอยู่น้ำมันนั่นจอดอยู่ ที่เว่ามานี่คือเห็นเอื้อยใบได้พี่น้องเนาะ
เออ
เจอน้องใบแล้ว
มานี่ก็ถามไทยอยู่มานี่เนาะ
อื
คิดว่าอยู่พระลานเนาะนี่เนาะ
ม
บ่เข้ามาขึ้นมานี่บ้านตู้โจยนี่
อืมอืม
แม่นอันไหน
แม่
ก็เห็น
ไปหาเราบ่เนาะ
เอ้าเขาโทรหาข่อยเมื่อกี้พวกเฮามาฮอดนี่เนาะโทรถามเพิ่นก็ว่าอะไรกัน
อื ม
โอ้แสดงว่าพ้นตกอยู่นี่ได้นี่ได้
เออฝนตกก็นี่แล้วนี่
แม่นบ่นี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 ่เหมือนแค่นี้หั่นเด้
บ่ได้ไกลไปไหนนี่เนาะ
อ่า
อืม
อยู่นี่แหละเพราะว่าตอนตอนข่อยข่อยอยู่นี่บ่คือข่อยอยู่หันว่าเขาโทร
ไกลไปไหนนี่
เบิ่งเอาไปลองเบิ่งดู
มากินนี่
แม่นๆๆ
อันน่ะอันนี้เหรอวะเราน่ะ
เขาเขาเจ้าสิบอกแม่นนี่ได้นี่
เออน่ะพี่น้องเนาะ
คำเว้าเรายังคือเก่าอยู่บ่เดี๋ยวว่าจังได
อันนี้เราก็คือว่าสงบเสงี่ยมเลยได้
การเรา
เราได้ส่งข้าวสารมาแต่ไสนี่
อาการเราจะงบอยู่เลยนี่
เออ
เนาะ
แล้วก็สงบเสงี่ยมลงเลยได้อฮะ
เราก็อาจจะ
เฮาซื้อยามาลายได
บ่
แม่น
เอายามาให้เรากินนี่บ่
เออ
โดยแต่ว่าเราไปก่อน
เราถือไปนํอยู่บ่ เออ
ไปยาวเยี่ยมเจ้าอยู่นี่
แม่นน้ำคอยนั่นแหละคอยก็ยังเก็บไว้อยู่
เออ
เออเนาะ
อื
ตัดเองบ่
ม
เราอยากเมื่อนะเฮ้ย
โอ้เออ
เอาเพื่อนเจ้าอยู่ไส
อืม
เมื่อเฮือนเลยเด้อ
เออ
จำได้ปะอยู่ไส
เออ
มึงนะถ่ายคลิปจำได้ว่าอะไร
เออ
จำได้
เราไปอยู่ไสนี่นะ
แล้วจำได้เมื่อไหร่
เจ้าอยากเมือนำไอ้เทิดบ่
ยังเมื่อลำเล่า
อืม อืมอืมอืม
ว่าเราบ่ไปฮอดเราบ่ลงฮอดพุ่นนะเขาว่า
โอ้โทรถามดู
อืม
ยังบ่ใกล้ดอกนี่
แม่น
พอดีบ่เจ้าครับพอดีเลย
อืมเอ้าเนาะเบาเวียง
ตรงบ่
โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว พี่น้องเนาะ เจอแล้ว เอื้อยใบ
เราโทรมาว่ากี่นี่พอแผน
อ่าเอา
โทรหาบ่เวียงบ่แม่นๆโทรหาก่อน
เนาะ อ่าเบิ่งเบิ่งจ้ะสิเข้าไปแจ้งข่าวดีอันแม่เราก่อนเนาะพี่น้องเนาะกำลังลงได้หกนาทีนี่พี่น้องเลยอ่าโธ่เนาะเราก็ตามหาอยู่เราก็ได้ เออเอาเนาะกะดีมุกดีใจ อ่านำอ่าเราชเนาะเรายังตลอดปลอดภัยอยู่เพราะว่าแม่แล้วก็กังวลอยู่นะพี่น้องเนาะย่านเว่าขออนุญาตนำกันทั้งย่านรถตามรถชนเนาะย่านเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นเราอะนะของคนกับพ่อสำนันเราอะอ่า แต่ว่าตอนนี้ก็อ่าได้พบได้เจอแล้วพี่น้องเลยนั่นกบไม้อ้อนอ้อนอยู่ ไปเดี๋ยวบาต้าสิเข้าไปบอกแม่แล้วก่อนเนาะเอาจังใดก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเลยกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็อ่าเบิ่งพี่น้องเนาะทำแล้วไปจักนี่ สามโมงสามสิบเจ็ดนาทีพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าว่าเมื่อแต่เว้นอ่าทางบ่าวเวียงว่าอ่าถ้าว่าเพิ่นอยู่แถวใกล้นี่ก็แวะอ่าถามข่าวถามข่าวแล้วก่อนว่าซั่นเนาะย่านแต่มันค่ำก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถามค่ำก่อนก็อ่าถ้าถ้าเบิ่งมือใหม่เนาะอ่าแต่ว่าบ่าวต้าก็บ่เคยเห็นตัวจริงเราได้พี่น้องเนาะแต่ว่าจากที่ถามอ่า แม่เรานั่นเราเราอยู่พี่น้องเนาะคือเอื้อยเราอยู่กับบ่มีความสุขว่าซั่นเราก็ปล่อยเราด่าอ่าสารพัดสารเพอ่าอย่างเช่น เราสาปแช่งโน่นนี่นั่นเสียนะผูกเราเราก็ซ้ำตกนรกทั้งเป็นว่าซั่นเนาะไปผูกไปมัดเราแล้วก็ได้อ่าเราก็เลยอ่าปล่อยเนาะปล่อย เราด่าเราปล่อยถึกเลยเนาะถ้าเราอยู่กับเฮือนน้องอาเบยสิบ่แล้วเราสิอาละวาดเราสิเพสิพังว่าซั่นอ่า แต่ว่า ปล่อยแล้วไปแล้วก็เอ้าเนาะเราก็ได้พบได้พ่อข่าวข่าวว่าลูกยังตลอดปลอดภัย นี่อยู่แล้วก็คือสิดีใจอยู่พี่น้องเนาะหัวอกผู้เป็นแม่นี่คือบ่อยากให้ไปแล้วแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าอยู่กับซ้ำตกนรกทั้งเป็นคือเราว่าแหละก็เลย เอ้าเราว่าตามสตากรรมไผมันเนาะอ่าเราก็เลยปล่อยไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปส่งข่าวเราก็เด้อพี่น้องเด้อไปเนาะเข้าไปรุ่นไปชมเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยอ่า นี่แหละเนาะ อ่าท่อท่อที่เราอ่า อ่าเราอยู่อ่าตอนนั้นก็ได้ อ่าเรานอนอยู่ท่อนี้พี่น้องเนาะอ่าเขาบาจิตมาถ่ายคลิปถ่ายอย่างนี้แหละบาต้าก็เห็นอยู่อ่าแต่ว่า ตอนนี้บัดทางเขาพอแพทย์เนาะอ่าก็เห็นแล้วว่าซั่นอ่าลงลงอ่าห้าหกนาทีนี่พี่น้องเลยอันได้แล้วแหละเออเนาะอ่าอ่าเอาเอาได้
ไปไปไปเนาะ
โอ้โหตกไม้แท้แท้อยู่โอ้อ่าหลังอ่าใหญ่โตโมโหลานอยู่เลยเนาะ
ก็มา
โอ้สบายดีสบายดีเด้อเด้อ
สบาย
เดินว่าจะได้แม่ต้นบักกีหูสาราทึง
มาไปพูดขมอน
ฮะ
หมากกีหูด
กกกมาไปพูดขมอน
ก็มากิฮุกชุมอน
เอา
หมากกีหูดทั้งมวลก็คือหมากกีหูดคือกันเสียนะ
โดย
เอ่
อ่าเอิญเอิญหมากกีหูดคือกัน
อ
อืม
คำว่าง่วงนะอยากง่วงคือกันบ่
เนาะ
เนาะ
โดย
อ่า
อ๋อหมกม่วงมันเหาะ
อืม
งอเนาะ
เป็นอะไรคือเอิญเหาะ
เนาะแล้ว
มันม่วงบ่
เออ
อืม
มะขามก็เหาะคือกัน
มาข้าวมาเนาะ
อ่าเอาคำว่าเนาะคือกันอีก
ว่าง่ายๆฮะ
อีตีเลย
ฮะ
อีตีเลย
มีลิง
อีตีเลย
อีปีดิ
เออ
อีปีดิมะขาม
เอ่อมะขามมันปิลิ
อืม
เออ
มะม่วงมันเหาะ
เนาะ
มะม่วงเนาะ
อืม
อ่ามะขามอีปีลิ
อืม
แต่บัง
เออบางหน่อไม้
อ่ะบังหน่อไม้ มักมักกล้วยนะใช่ไหมมักกล้วย
เจ้าเปรีย
ไก่เปรีย
เออ
โอ
ไก่เปรีย
้
เออ
ไก่เปรียพี่น้องเนาะมักกล้วย
เออ
อ่าศึกษาพี่น้องเนาะ
อัน แต่บ้านให้มาคอยเอิญเจ้าแจ้ง
มักนาวบ่
เออ
ฮะมังนาวน่ะมันยังก็
เจ้าแจ้ง
ไก่แจง
ใจแจ้งเออ
ไก่แจงโอ้มักนาวไก่แจง
อืมอืม
เรีย
เรีย
ตะเรีย
เรียแกงเรียก
เรียอะไรมะกล้วย
ตะเรียน
เรียน
แบบหันลิ้นจะจักหน่อยเนาะ
โดย
ตะเรียน
อืม
หันเกินไปก็บ่ถึกเลย
บ่ถึงอีกแล้ว
อ่า
เกินเลเวลโพดเนาะ
อืม
อ่าอ่าพี่น้องเอ้ย
อ่าว่าบ่แม่นเลิกโคตรบ่เฮ้ยโอ้เลิกโคตร
พอดีละ
พูดนี้แล้วว่ะ
ฮะ
พอดีโอ้เป็นเด้อกันมากเด้อเฮ้ยให้เขากินหมดเลย
โอ้ บ่
มันสิบ่อันนั้นบ่
ซาบอต้าว่าเลิกเกินไปนี่นานขึ้นเลยเพราะมันมันมันอมพวกเด้
เออแม่นๆ
เออ
คนละสูตรจักนะ
เออเอาเอาเอาถ้าเบิ่ง
สูตรทั้งแม่เราเด้
อ่า
เออปลูกบ่คือกัน
มักม่วงได้แล้วก็เอาเลิกเขื่อนบ่นี่
ครับบักลาอยู่ม่วงๆกินนี่
แต่ว่าตัวนี้เลิกแห้งเนาะ
เออ
มันคือบ่ซะดินลงก่อนเถอะเอาเอาอีหยังก็อย่าท่าท่าเบิ่งก่อนซั่น
แม่นๆ
บางที่สูตรไผสูตรมันเนาะ
ห้อยลกก็มีเด้อเนาะ
อืม
โอ้
อย่ามันล้ม
อย่ามันล้ม
เอออย่ามันล้มหักมามาบลึก
โอ้มากอันขี้หูนี่ห้างห้างบ่เลิกเนาะ
โดย
เออ เอายันว่าบ่แล้วมันย่างลงไปมันบ่แม่นบ่
บ่ได้
เออ
ไป
ว่าแล้วก็พืชพืชแต่จะชนิดบ่คือกันเนาะ
แต่ว่าพวกอันนี้เด้อข่อยซาข่อยเคยเคยขุดปลูกมา
อืม
มักกี้หูดนี่มันมีมันเป็นหาก
อืม
หากนี่คือเพิ่นหากแก้วบ่
อืม
หากแก้วเลิกได้หากแก้ว มันบ่คือหากข่อยเด้
อืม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 
เออ
อืมเอ้า
คอยปลูกอยู่บ้านหัน
เฮ้ยยังน่ะ
มาอีกแล้ว
เอ้าบ่ตกอีกแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยสิออกบ่ได้วันนี้แหละเนาะ
แต่เด็กน้อยหัน เขาปลูกไปเลิกเนาะ
อืมอืมอืม
มันก้นกบมันก้นแล้วมันลมเลย
อ่า
โดยโดยโดย
เอ อ
พอมันใหญ่พอดีเด้
อ้าว
เอาปบเขาปบเขาโฮมเขาเงาก่อนมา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 วู้ฮู้
พี่น้องเอ้ยบ่ตกอีกแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยเท่านั้น
อ้าวมันก็คือพี่น้องเอ้ย
มามาไปแม่อ่าไปไปนั่งอยู่ โอ้ดูดูนี่แหละเนาะ เอา
อ่านี่ก็
เออ
ขนาดก็
ต้นหาต้นห้าก็
มีแนวสิถามบาทนี่หลังจากปลูกหมักไม้หมักหยังแล้วมีแนวสิถามได้บาทนี่
โดย
คิดฮอดแห้งอยู่บ่ลูกสาว
ขุดห่อ
คิดฮอด
โดย
อยากให้เพิ่นมาบ่
โอ้โดย
เออเนาะอ่าอ่า
เห็นไหม
จังซั่นเฮาสิแจ้งข่าวดีเจ้า
โดย
เห็นแล้วลูกสาวเจ้านะเห็นแล้ว
เห็นมา ยังคือเก่า
ยังคือเก่า
โดย
เออ
อยู่ไสบ่ตา
เห็นในคลิปเขาพ่อเพจนี่นี่เพิ่นกำลังนี่อยู่นี่นี่นี่
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วนี่
อยู่น้ำพุแล้วเหรอ
บ่แล้วอยู่อยู่น้ำถนนหนทางนี่นะนี่นี่เห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วบ่
เออ เห็นแล้ว
อ๋อ
มันนั่งอยู่ผู้เดียวอะนะ
เออนั่งอยู่ผู้เดียว
โดย
อ่า
เห็นแล้วเนาะ
มันอยู่ใช่นี่
จักอยู่ไสเฮาก็ยังบ่ได้เบิ่งรายละเอียดเพราะเห็นแล้วก็เพราะเข้ามาบอกเจ้าเลยนี่
โดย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 
เออแม่นแล้วอ่ะเอ้ยบายแม่นบ่แม่นเนาะ
แม่น
อ่า
เออ
แม่น
นะน้องอเบยว่าถ้าบ่มีผู้ใดเอาแล้วก็ เราสิเอามาว่าซั่น
โดย
เนาะ
ให้พ่อมาแล้ว
เออพามาโลดเนาะ
โดย
เออ
แม่นหันเลยมัน ถูกยาหั่นน่ะ
เออเออแม่นอยู่เนาะเออ
โดย
นี่พี่น้องแม่นบ่ว่าสลี
หืม
แม่นบ่
แม่นแล้วนี่เขาว่าเนาะ
อ่า
แม่น
อ๋อ
เออ
แม่น
พบตัวแล้วพบตัวแล้วพี่น้องเนาะ
อ่าเจอแล้ว เจอแล้วพี่น้องเนาะ
เจอตัวว่าไอ้ไวแล้ว
เราอยากมาได
โดย
เราอยากไปหาผัวเรา
โดย
อ่า แต่ว่าเพิ่นคือสิเพิ่นคือสิบ่ฮับแหละทางนั้นกันเนาะ
โดย
เออเอ๊ะเราก็คือบ่ได้จอยเนาะเราก็คือตุ้ยคือพีอยู่
คือที่ปกติเนาะ
อ่า
อืม
เราไปซ่อนอยู่ตารางเฮือนเขาเจ้า
โดย
อืม เออ เออ
อยากมาก็มาใครสิให้เขาก็บ่ได้ให้ลูกเต่าเนาะ
เออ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 
คะแนนมาจบมาดี หันมาดามาปล่อยคือโ
กะกะกะแล้วแต่เนาะ
โดย
เออเออเออเอาเนี่ยพี่น้องเห็นแล้ว
บ่แม่นละเฮาสิให้ลูกเต่าเฮาบ่ได้ให้คือพ่อเขาว่าเออเอาเอ้ย
เออ เออเออเออ เป็นยังไงคือว่า
อืม
เป็นยังไงมีคนเคยว่าว่าเจ้าให้ลูกบ่
โดย
เออ
ข้าเจ้านี่นี่ข้าเจ้าว่าค่อยให้พัดอันทั้งอันนั้นแม่พ่อเบยก็ว่าค่อยให้ว่าบ่ให้กินข้าวกินน้ำ
เออ อืม
ใครบ่ให้กินก็คนบ้าเนาะกินแล้วมันว่าบ่ได้กิน
อืม
อืม
หันเวลาคอยไปย่อเขาก็เจ้าว่าลงเพชรลงลายหั่นน่ะ
อ่าเฮาว่าคือเพิ่นเว้าแหละ ตีคนบ้าซาคนเมามันก็บ่แม่นเนาะ
บ่ได้เคย
อืม
อ่า
ตีจักเทื่อใด
อันนั้นแหละนะว่าถ้าว่า เราเว้าว่าได้กินอยู่เราเว้าว่าบ่ได้กินนี่ก็สิไปเชื่อเราก็บ่ได้เนาะ
โดย โดยข้าวพัดเชื่อได้มันนี่
เออ
มันว่าใช่ใช่แน่ธรชาตินี่มันว่าดีนี่
อ่าอ่า
มันว่าพ่อกับแม่มาให้กินคอยตายให้เขา
อ่า แต่แท้จริงได้กินอยู่เนาะ
ได้กินไข่กับแม่ไม่ได้กินเรากินแล้ว
เออ อ่าอ่า
ไอ้ช่างไอ้ช่างเราได้กินก่อนแม่กินกำลัง
อ่าอ่าอ่า เออพี่น้อง แต่ว่าบัดบัดพอเราเว่าออกมาในโทรศัพท์หรือว่า อ่าในคลิปนั้นนั่นปุ๊บ มีหลายคนเข้าใจว่าคือทั้งเจ้านี่ให้ลูกเนาะเอ
โดย
อ แท้จริงนี่ก็ให้กิน
ให้กิน
เพราะว่าบอต้าเชื่อว่า หัวอกผู้เป็นแม่นี่แห้งๆอยากให้ลูกเนาะได้อยู่ได้กินใช่นะ
โดยยันที่ลูกไม่ได้กิน
อ่าอ่า อ่าอ่าแต่ว่า
เขาบอกเข้าใจแบบนั้นเขาว่าว่าคอยนะมาให้กินเขา
อ่า อ่า แต่เราผู้เป็นจังซั่นนี่มีแต่ว่า อ่า แม่บ่ให้กินจังซั่นจังซี่เนาะผูกทรมานแล้วว่ะ
โดย โดย โดย
แต่ว่าดีใจเนาะที่ได้เห็นลูกระบาดนี่เนาะ
ดีใจ
ตะกี้คิดตะกี้คิดอยู่บ่ว่าย่านแบบ
คิดอยู่
เราไปตกน้ำตกในย่านรถนู่นนี่นั่น
โดย
คิดเนาะ
โดย คิดอยู่
เออภาวนาอย่างเดียวขอให้ อ่า ไปฮอดจุดหมายที่เราอยากไปเนาะ
โดย
เออ
ให้เราไปลองก่อน
อ่าอ่าอ่า
เพื่อเราว่าว่าพัวเอาบ่เอาเราค่อยสิไปลองก่อน
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละแล้วเขาว่าหันพัวจะบ่เอาเราจะมาเด้อลูกเด้อเออกันบ่มาเราเอา
เออเออ
กันสิไปนาเลยเราเอา
เออเราเว่าไหน
โดย
ของเราก็จักอยู่เนาะ
เขาจับหมดความเบา
เราย่างเมื่อเองแล้วบ่
ก็ เราย่างมา
เออแล้วบ่พรไปเห็นอยู่กลางทางนะเนาะได้ยินในคลิปบ่พรเนาะ
เห็น โดย
เออ
เราก็เห็นอยู่
อืมอืม
เราว่าว่าคอยสิไปชงชิโน่แล้วเราว่าคอยสิลงพลาน
อ่าอ่า
เราก็ลงปะนะฮัน
อ่าอ่า
อันอันลูกหันว่าเฉพาะหัน
อ่าอ่าอ่า
บอกคอยจะลงฮอตชิโน่เลย ให้มันทันชั่วมัน
อ่าอ่าอ่า
คอยคนอีโดนมัน
อ่าอ่า
ถ้ามันว่ากูบ่ขี่รถกูพอแล้ว
อ่า
กูอยู่ในพลานนี้เราว่า
อ่าอ่าเพราะว่าเขาสิผืนเล่าย่านเราโดดโดดโดดล่างเลยเนาะเออ
โดยโดยนั่นแหละ
คนนั้นนั่นนี่เว่าจอดแม่จอดแม่บ่จอดนี่โดดเลยเนาะ
โดย โดย
อ่าอ่านะไปเอิ้นน้องอเบยลงมาถามเบิ่งสิไปเอาบ่เอื้อยสิไปหับมาบ่น้องอเบยว่าสิไปหับมาแต่ว่าบ่นี่กับเราอ่ะ
เออ
เนาะ
โอ้ฝนตกใช่เนาะ
เออฝนตกก็อ้าอยู่แต่บ่เกินแถวพลานแถวเฮือนตู้โจยแถวห้องการน้ำนั่นดอกเพราะว่า เขาพ่อแพทย์นี่โทรมาใส่เบาเวียงว่าสิขึ้นมาฮอดเฮือนตู้โจยได้
อ่า
อ่า แต่ว่าเพิ่นพ่อแถวห้องการนั้นเบิ่งอืมจักเสียงผลจักเสียงกบไม่พี่น้องเอ้ยเนาะกะขอโทษขออภัยเด้อน้องก็รบกวนแน่ แต่ว่าขี้ง้ออย่างเดียว ออกไปนี่
เนาะทางเพื่อน
อ๋อ
จะได้สู้รถธรรมจักรนี่ขาออกนี่เนาะ
ว่าแล้ว แต่ว่าได้จะทีมงานเอาช่องมึงก่อนนะ
เออ อ่าเป็นไง
ว่า เขารี่รถบ่รู้ว่าไปรี่ใช้น่ะเนาะ
อ่า
โอ้
จะได้แม่ดีใจว่าเห็นลูกสาวแล้ว
ดีใจ
อ่า
ดีใจเนาะ
โดย
อ่าทางลูกก็ปลอดภัยดีบาดที่นี่เนาะ
โดย
บ่ได้เป็นหยังแล้วบาดนี้
ถึงสิมาบ่มาก็ฮู้ว่าลูกปลอดภัยแล้วก็โอเคเนาะ
ท่านว่าเราว่า โอ๊ยพอมามาล่ะเฮาก็ดึงบ่ได้แล้วพอมามา
อ่า
เออ
ของว่าของคนบ่อยากมาเนาะ
อืม
อ่า แต่ว่าโอ้เราอยากมาก็ไปฮับเอาสำหรับบ่จากทางมาก็เนาะ
โดย โดย
เออ
เออ
แม่ก็บ่ได้ให้
โดยโดย
คือเขาว่าว่าลูกเอ้ยหันพัวเจ้าบ่มักแล้วเจ้าก็มา
อ่า อ่า
บ่เขาบ่มาเราว่า
โดย
เออเออของก็คือเราอยากมาเราฮู้แล้วทางมาเนาะ
เราฮู้แล้วรู้ว่าเราบ่มา
โดย
เออ
เออ
เรามาเจ้าถามเอาอีกว่า เจ้าสิเมื่อหรือเจ้าบ่เมื่อว่าสิเด้อ
อ่า
เออเออ
เมื่อหาแม่ก็พ่อแม่พ่อบ่
เอออันอันนี้คือเจ้าฝากความถึงเล่าเนาะถ้าว่าสิว่าพ่อเล่าเนาะ
โดย โดย
เออเออแต่จากพังในคลิปเขาพ่อแพทย์นี่ว่า เรายังอยากไปหาผัวเราได้
อืม
เรายังบืนอยากไปหาผัวแล้วพุ่น
โดย
อ่า คือเอื้อยแล้วนี่มีมีลูกแล้วที่นั่นน่ะวะ
มีลูกละผัวใหม่มันมีลูกผู้หนึง
เออ
แล้วลูกหันตาย
เออเออเห็นอยู่เบาจิตไปถ่ายช่วงนั้นน้องแต่เลิกกับผัวฮะ
โดย โดย
อืม
แล้วลูกชายแล้วมันเป็นบาเลยมัน
เออ แล้วคิดหลายเนาะ
โดย
คิดหลายเสียเช่น โอ้ยเออเออ
อันว่า
เราดูนั่นมาเนาะ
อันเราว่าว่าโอ้เขามามาแล้วเฮาก็ดึงมือบ่ได้เราบ่มา
ว่า อ่าอ่า
นักลำเราเหยียบกับทำลายของพระเจ้า
อ่าอ่า
มันไปกินขยะขยะก็ได้แต่นั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
เขาดึงบ่ได้ว่าพวกเราก็ได้
อ่าอ่าเพราะว่าพ่อแม่ก็ยินดีต้อนรับเนาะ
โดย
แต่ว่าในเมื่อลูกบ่อยากมากอะจักสิว่าจังไดแม่เราก็ได้พี่น้องเลยแม่เราก็บ่ได้ว่าบ่ได้ให้
โดย บ่บ่ได้หายนะ
อ่านี่เนาะเราก็เนี่ยนั่งก็ฟอร์ดดูนี่ด้วนๆว่าเจอตัวสาวใบแล้ว อ่า สภาพไม่เหมือนเดิมเหมือนกัน
อ่าคือว่าท่านบ่าวต้า
ไม่เหมือนเดิมก็เห็นแล้วตุ้ยขึ้นนะ
อ่าตุ้ยพี่ถึงเก่าเนาะ
อ่า โยตอนเราไปแล้วนุ่งส่งขาสั้นแล้วนี่บ่ไป
บ่ของพยาวอันนี้ได้ย่ำพระเจ้าให้
ส่งขายาวบ่ เออยันเพิ่นเอาให้เนาะเออเสื้อได้เสื้อตัวนี้บ่
โดย เชื่อหันเชื่อตัวนี้
เออเสื้อเสื้อตัวเก่าอยู่
เกิดเก่าอยู่
เออเราประมาณจักปีนี่นะ
อ่าน้องใบนี่
เออ
ของชาวป่านี่
เออมุงเช้าไป
โดย
เออ เออเออเนาะ
ของเอื้อเบยเลย
อืม
เออ
อันนี้แหละเก่าเบยกับตัวนี้นะ
อืม
เออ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 
ได้ได้พอดีเก่าเบยนี้
เออเออเออ อืม เพราะว่าเขาเบ้าลินั่นที่แรกก็ว่าจะขึ้นมาน้ำกันพี่ได้
โดย
แต่พอดีว่าชุมเล่าน่ะขี่รถจักรขี่รถจักรแหละ เปลี่ยนแผนเนาะเพราะว่าบอกบอกบอกเข็นทางแล้วแหละมันไกลอ่ามันไกลแล้วก็เลยว่าจังสั้นแหละอ่าสิตามหาสาวใบนี่แถวทางเลาะขึ้นมาเราอะเออบัดพ่อให้จบเราจับเจือนั่งอยู่เล่าเข่าได้เนาะอยู่พื้นเล่าเข่าเลย
อืม เล่าเข้าเล่าเข้า
เออนี่นี่
เล่าเข้าแล้วนะ
อยู่เล่าเข่าได้ใช่ว่าช่วงตอนหนึ่งคือเห็นเรายืนอยู่นะเขาบอกเขาอันนี้เบิ่งนี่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 เบิ่งก่อนนี่พี่น้องเนาะ
อ๋อเราไปเรื่อยๆ
อืมเราย่างเลาะเรื่อยๆได้ชาวบ้านได้บอกนะ
อืม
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 อ่า
อืม
อ่า
อืม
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 อืม อืม อืม
บ้านนาทอง
เออบ้านนาท้องหัวแล้วเนาะนี่บ้านบ้านนาเกิง เอ้ยอันบ่าวเกิงอยู่บ้านอานาทองเนาะจุดสุ่มน้ำถ้วยแล้วว่าคือเนาะ
บ่มันด่ามันว่ามันคือมึน
เออ
อืมอืมอืม
เฮาเว้าบ่อนแล้วเบิดบ่อนเบิดซะเอาแล้วก็เสพยาเสพหยังคืออันว่าอีหลีบ่
อืมเรากิน
เออ
กินน้ำพัวเนี่ยเป็นบากับ
เออ แบบ
ได้ได้ลูกแล้วพัวพากิน
กินหลายเกินขนาดเนาะ
โดยเงินเขาช่วยเรือหังกะมืด
เออ
มืดนักหลา เขาเคยกินแต่เท่านั้น
อ่าย่านย่านว่าแบบผิดกรรมบางคนก็เฮาว่าบ่แม่นดอกเนาะ
บ่
เออ
เนี่ย
อ่าอ่าอ่าเราย่างไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถูก
เบาลิลบฝนก่อนบ่
อันนี้ผู้ดีช่วงฝนตกกันช่วงอันตะบิดรถนี่นะเพิ่นพอ
ฮันเลยฮันเลยแลนนะฮันเลย
เออเนี่ยแล้วเออแล้วแล่นลบผลในตารางเล่านะ
อ๋อมีแต่คนนี่
อืม
ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปแล้วพุ่น
อืม
สบายปุ๊บแล้ว
อืมอืมอืม
อืมพี่น้องเนาะ
ไปปบแล้วนะ
ให้ได้ได้เขาได้จับฮันเลย
อ่า
อืม
พุ่นแล้วอยู่ไหนซะ
อ่าอืม
เพื่อนว่าเขาเจอแล้ว
อ่าอ่า
เนาะ ตัวทั้งเอ้ยบายแล้วบัดพี่น้องเนาะ
อ่า อ่าฝนมาตกเนาะอันนี้เพิ่นนี่บัวพ่อกันแล้วจ้ะ
อืม อืม
ฮะดีใจเนาะตู้เนาะโอ้เอาเอาเอาดีใจน้ำดีใจน้ำแล้วก็ตลอดปลอดภัย
อืม
ป้าสะลูกๆก็คือสิได้จบคลิปก่อน แจ้งข่าวดีตรงนี้ละเนาะอ่า
โดยโดยโดย อ่าอ่า
เบิ่งมีแต่เนาะเอาเอาสบายดีแม่
ถาม
สบายดี
โดยสบายดี
โดยไปถามมึงน้องอาเบยมึงดู
ไปถามมึงมาเบิ่งก่อนเนาะเป็นจังได
น้องอาเบยเจอแล้ว
จื้อใช่
ฮะ
จื้อใช่
โน่หนทางฮะ
ตัวไหน
ทางขึ้นมานี่แล้ว อยากไปเอาอยู่บ่
ไป
เอาอันเอื้อยใบนะ
ลักไปเฮาหนนา
เจออยู่ใช่
อยู่พลานนี่
เออ
พลาน
เออ
มื้ออื่นแล้วจะลงไปเอา
เออ แต่ว่าถ้าว่าคือเราสิมานี่ไปเอาเนาะ
โน
เออเออเออ
เราว่าว่าบ้านแม่คอยอยู่จังหวัดไม่ใช่คุณนะว่า
อ่า เขาพอแพทย์ได้เจอเลยเพิ่นหากแล้วเอาลงหกเจ็ดนาทีนี่
อืม
มันพบกันลักลี่นะพบนาอันเราเข้าเขา
มื้ออื่นเดี๋ยวจะเอารถไฟลงไปเอา
เออเออเออ
ท่านเขายุดเอาไว้นะฮะทางการฮะ
ครับ อ่า
ให้เขายึดเอาไว้นะฮะ
เออถ้าว่าชุมอ้ายกลับลงไปพ่อเลยสิบอกเพิ่นเด้อ
โน
เออเออเออหรือว่าฉันก็สิติดต่อหาทางเขาพอแพทย์เพิ่นดอก
ให้เขาเอาไปรัดอยู่ทาง
เออ
ลาหันนั่นนั่นเด้อหันมาเจ้าติดต่อได้พัวมาหาพัวมาไปเอา
เลย
อ๋อยันเพิ่นบ่เอานี่แล้วเนาะเออ
อ่าให้เราปัวแล้วหันพัวไปมาเราว่าไปทิ้งให้แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่า
ก่อนที่ไปเอาแล้วก็จะส่งห้องบ้านเขายกย่านเชียว
เออเออแต่ว่าคือเราสิไปเลยเนาะ
โน
เออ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 
ยันมันบ่พอพัวหาน่ะ
เออเออเออเอาในนั้นแหละชาเดียวชุมอ้ายกลับลงไปแต่พ่อเดี๋ยวสิบอกดอก
โดยโดยโดย
โน
เออเออเอาสบายดีเถอะน้อง
อ่าโอเคสบายดีเนาะ
โดยโดยโดย
ทางนี้ไม่ใช่
ฮะ ฮะฮะอ่าอ่า
ให้พัวมามาอยู่พี่
ให้ผัวมาอยู่พี่
เออ ให้มามาปัวน้ำเดียวนี่
เออ
ขอมาให้ทิมเนี่ยเขารักษาเอง
อ่า เออเออ
อันนี้พัดทั่วมากแล้วพัดทิมให้ไม่เท่ากับพะเท่าไม่เท่าว่าไม่เท่ารักษาบ่ได้ได้ผู้เดียว
อ่าอ่า
เออ บอกเขาแบบนั้น
อ่าอ่าอ่าเออเสียสิสั่งความให้ดอก
โดย
โดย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 
เออถ้าว่าพ่อเราได้
โดย
เออถ้าว่านี่ก็เดี๋ยวพูดแล้วทางเขาพอแพทย์พูดแล้วเพิ่น
โดย โดย
อ่าน่าจะติดตามน่าสินี่เราอยู่ดีดอกเนาะอ่าอ่าเอานั่นนั่นนะสแม่เอ้ยเนาะ
โดยโดย
เออเอาสบายรอบหนึงเนาะเอาซะเนาะ
โดยโดย อ่า ป้าพี่น้องเนาะถ้าว่ากลับลงเนาะพ่อเราก็เดี๋ยวสิบอกให้เนาะอ่าเพราะว่าทางเบาเวียงว่าอ่าถ้ากลับลงถ้าพ่อเราก็แม่นแวนะแวอะไรที่เอาความแม่แล้วนี่แหละเนาะอ่าบอกว่าให้เราไปหาผัวเราถ้าเราอยากไปอะไรแล้วก็ชวนผัวเราขึ้นมาอยู่นี้พี่น้องเนาะขึ้นมาอ่าขึ้นมาอยู่พี่ อืมแต่ผัวน้องกันเราอะเนาะอ่ะมีแต่นั้นแหละพี่น้องเนาะแต่หากว่าคำว่าคำจาใดบ่มวนล้วนหูก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อเอ้าถ้าคลิปนี้ขอกล่าวเข้ามาสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย.